มีใครพอจะทราบไหมคะว่าไมเกรนเกิดจากสาเหตุอะไร ไมเกรนเกิดขึ้นจากความผิดปกติของสารเคมีในสมอง ก่อให้เกิดเส้นเลือดในสมองขยายตัว ส่งผลให้มีอาการปวดหัวแบบตุ๊บๆ หรือมีอาการคลื่นไส้อาเจียน แพ้แสง แพ้เสียงดัง ไวต่อกลิ่น และเวลามีประจำเดือนก็มีอาการปวดหัวได้อีกด้วยค่ะ แล้วแบบนี้เราควรจะทำยังไงเพื่อให้อาการของไมเกรนลดลง สิ่งที่ใครๆหลายคนยังไม่ทราบ นั่นก็คือเลี่ยงอาหารบางชนิดจะช่วยลดอาการปวดไมเกรน หนึ่ง เลี่ยงสารไทรามีน เช่น กล้วย หรือของหมักดอง สอง เลี่ยงอาหารที่มีสารซิตรัส เช่น ส้ม ส้มโอ มะนาว สาม เลี่ยงอาหารที่มีสารกันบูด เช่น ลูกชิ้น กุนเชียง สี่ เลี่ยงอาหารที่มียีสต์เป็นส่วนประกอบ เช่น ขนมปัง พิซซ่า อันนี้สำคัญที่สุดค่ะ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด และเลี่ยงอาหารเหล่านี้เป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือน เท่านี้อาการไมเกรนของคุณก็จะดีขึ้นค่ะ